สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆคนสำหรับชั่วโมงนี้เรามาพบกับคุณครูประยูร คำนวณใส มาให้ความรู้เด็กๆในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ในเรื่องการเป็นเพื่อนและสมาชิกที่ดีของครอบครัว จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถอธิบายวิธีการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนและสมาชิกในครอบครัวได้ 2. นักเรียนเห็นคุณค่าของเพื่อนสมาชิกในครอบครัว และความสำคัญของการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนและสมาชิกในครอบครัวได้ค่ะ การเป็นเพื่อนและสมาชิกที่ดีของครอบครัว ชีวิตของเราจะต้องอยู่ร่วมกันกับบุคคลต่างๆ โดยเฉพาะเพื่อนและบุคคลในครอบครัว ได้แก่ พ่อ แม่ พี่ น้อง หรือผู้ปกครอง เราจึงต้องเรียนรู้วิธีการปรับตัว เพื่อใช้ชีวิตร่วมกับบุคคลดังกล่าวให้เกิดความราบรื่นและมีความสุข คุณลักษณะของการเป็นเพื่อนที่ดี นักเรียนควรปฏิบัติดังนี้ 1. มีความรักความจริงใจต่อเพื่อน เช่น การไม่พูดโกหก การยอมร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเพื่อน 2. มีน้ำใจและรู้จักเสียสละ เช่น แบ่งปันขนมให้เพื่อน สอนการบ้านเพื่อนเมื่อเพื่อนไม่เข้าใจ 3. คอยดูแลเอาใจใส่เพื่อน เช่น สังเกตว่าเพื่อนเสียใจและทุกข์ใจเรื่องใด ก็คอยปลอบใจให้เพื่อนคลายความทุกข์ 4. พูดจาสุภาพไพเราะกับเพื่อนเสมอ ไม่นินทาว่าร้ายเพื่อนของตน 5. ชวนเพื่อนให้ประพฤติและปฏิบัติในสิ่งที่ดี ไม่ผิดศีลธรรม เช่น ชวนเพื่อนทำความสะอาดห้องเรียนให้สะอาด ชวนเพื่อนไปออกกำลังกาย ชวนเพื่อนไปอ่านหนังสือ คุณลักษณะของการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว ครอบครัวหมายถึงคนตั้งแต่2คนขึ้นไปที่มีความสัมพันธ์ทางการแต่งงานทางสายเลือดพ่อแม่บุญธรรมหรือความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิต สมาชิกในครอบครัวประกอบด้วยพ่อแม่ลูก หรือพ่อกับลูกแม่กับลูก ปู่ย่ากับหลาน ตายายกับหลาน แต่บางครอบครัวอาจมีลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายอยู่ด้วย คุณลักษณะของการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนักเรียนควรปฏิบัติดังนี้ 1. รู้จักและปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนเอง เช่น บทบาทในการเป็นลูก ก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือผู้ปกครองนะคะ 2. มีความรักครอบครัว สมาชิกในครอบครัวมีความรัก ความเอื้ออาทรต่อกัน ช่วยเหลือกันอย่างจริงใจ เมื่อมีปัญหาภายในครอบครัว ต้องค่อยๆพูดจากัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน 3. เอาใจใส่ดูแลสุขภาพซึ่งกันและกัน เช่น เมื่อเห็นคนในครอบครัวไม่สบาย ควรเข้าไปดูแล จัดอาหารให้รับประทาน คอยเตือนเมื่อถึงเวลาทานยา 4. พูดจาไพเราะต่อกันและกัน เพื่อความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัว เช่น หนูขออนุญาตไปเล่นกับเพื่อนนะคะ ผมขออนุญาตไปเล่นกับเพื่อนนะครับ ขอบคุณครับคุณแม่ ขอบคุณค่ะคุณแม่ ขนมอร่อยมากครับ ขนมอร่อยมากค่ะ เด็กๆ เห็นไหมคะ การพูดจาที่ดีต่อกันในครอบครัว ให้ความช่วยเหลือเอาใจใส่กันในครอบครัว ครอบครัวของเราก็จะเกิดความรักใคร่ความสามัคคีกัน ไม่มีปัญหาใดๆในครอบครัวนะคะ เด็กๆ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ควรประพฤติปฏิบัติในสิ่งดีๆ ที่อยู่กับพ่อแม่นะคะ ตลอดทั้งการเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน ควรทำอย่างไรเด็กๆ ได้เรียนรู้ไปแล้ว ในวันนี้หวังว่าเด็กๆ จะปฏิบัติตนในการเป็นเพื่อนที่ดี เป็นสมาชิกที่ดีในครอบครัวได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ